สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ชมกันนะครับ ทั้งสามเล่มคือหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นขนาดพกพาแล้วก็ขนาดปากกา อย่างเล่มนี้นะครับ เป็นขนาดพกพาเล่มนี้เพิ่งได้มาใหม่ ความยาวเขาก็จะเป็นขนาดมาตรฐานกำลังดีนะครับ ก็คือยาวประมาณสักเก้านิ้ว เฉพาะใบก็อยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ กันเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ แล้วก็มีการแกะสลักเป็นลวดลายสวยงามนะครับ เป็นฝีมือช่างนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะทำออกมาเป็นลักษณะรูปแบบไหนนะครับสภาพดีมากครับมีดเล่มนี้รัดหวายเก่าๆนะครับ ใบมีขนาดห้านิ้ว สีมาเปลวเพลิงนะครับ มีตะกรุดสามดอกนะครับ ตะกรุดเงินแล้วก็ทองเหลืองลวดลายเสมาเปลวเพลิงนะครับ สวยงามมากเลย อายุก็เป็นร้อยปีนะครับ เก่ามาก เก่ากว่ามีดหลวงพ่อเดิมด้วยซ้ำดูการปิดกันตรงนี้นะครับ ก็จะปิดแบบแน่นไปเลย ข้างในก็จะอัดเป็นมวลสารไว้เหมือนเล่มอื่นๆทุกประการเลยนะครับ สวยงามมาก เข้มขลังที่สุดเลย ใครชื่นชอบก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มีดสวยๆดูเนียนๆตานะครับ เล่มนี้ก็งามเหมือนกัน ความยาวเขาจะห้านิ้วเฉพาะใบก็จะสองนิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้เป็นขนาดปากกา ด้ามไม้ฝักไม้ กันและแหมเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตเหมือนกันนะครับ เสมาเปลวเพลิงสวยงามเหมือนกัน เล่มนี้ตะกรุดจะชัดเจนนะครับ มีตะกรุดก็คือห้าดอกเลย เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ เงินทองเหลืองทองแดง เล่มนี้ก็กระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับ แล้วแต่คนจะชอบ ใครที่กำลังมองหามีดหมอ สวยๆสักเล่มนะครับ อาจจะมีหลวงพ่อเดิมแล้วก็อยากสะสมศึกษาหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลอยู่ก็ ลองดู นี่เลยนะครับ ที่นำมาให้ชมกันนี่ สวยงามมากๆ อันนี้เป็นรอยหยอดกาวนะครับ หยอดกาวปิรอยอ่า รอยเปาะของฝักไม้นิดนึง ซึ่งก็ ปิดไว้เพราะว่ากลัวเขาจะแตกนะครับ แต่จริงๆ ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้แตกอะไรนะครับ แต่ว่าปิดกันกันไว้เฉยๆนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานและไม่มีผลต่อพุทธคุณใดๆ ข้างก็แน่นแห้งดีนะครับ ประมาณนี้ อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ขนาดความยาวก็ห้านิ้วใบสามนิ้วนะครับ เล่มนี้ก็จะออกสไตล์สวยงามแบบเรียบๆ กันเป็นทองฝาบาทนะครับ รัดสายสิญจน์เก่าๆเดิมๆไว้ ทรงมีดก็จะเป็น ทรงปลดนะครับ ทรงปลดเล็กๆ เล่มนี้ราคาพิเศษกว่าเล่มอื่นๆเลยนะครับ เป็นมีดที่เขา ใช้เอาไว้ตัดสายสิญจน์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเล็กๆเรียวๆ แล้วก็มีการรับคมมาหน่อยๆนะครับ ซึ่งก็เจ้าของเก่าเขา ใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วสภาพมีดก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ยังสวยงามอยู่นะครับ สไตล์แบบโบราณโบราณเลย ข้างแน่นแห้งดีนะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ โทรมาหรือจะไลน์มาก็ได้นะครับ เล่มนี้มีตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกนะครับ ใครอยากได้เรื่องพุทธคุณก็ ลอง ดูได้เลยนะครับ ใช้แทนมีดหลวงพ่อเดิมได้สบายเลย วันนี้ก็นำมาให้ชมกันสามเล่มนะครับ ชื่นชอบเล่มไหนก็ติดต่อสอบถาม ทักทายมาพูดคุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ